แดนสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาเปิดกล่องเจ้าไดโนเสาร์กันครับ เจ้าตัวนี้มันเป็นไดโนเสาร์การ์ตูนโอ้มีสีส้มแล้วก็สีเขียวเราจะได้สีอะไร ว้าวแล้วได้สีเขียวเป็นไดโนเสาร์แบบชนถอยแน่นอนเลย ดูสิครับมันวิ่ง ว้าว แต่มันไม่ค่อยวิ่งเลยโอ้โอ้ ว้าว เท่มากๆนี่เอาไดโนเสาร์สไปโนซอรัส ว้าว ตัวนี้ แคบปู นี่ไทแรนโนซอรัส จักรยานยกล้อ โอ้ โอ้โอ้โอ้ยกล้อยกล้อยกล้อ horse ม้า elephant ช้าง dinosaur อ้าวถ่านหาย ปิกาจู นี่ปิกาจู fish ปลาโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย